สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวนิยายนะครับ เรื่องผนึกโซ่ใจสายใยผนึกมังกรนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งมังงะและก็อนิเมะ คือผมไปเจอมาเว้ยแล้วมันเป็นเล่มหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่ามีโปสการ์ดด้วย ไม่แน่ใจว่าที่เขียนว่าลุ้นรับเนี่ยคือผมต้องไปเสี่ยงดวงอีกทีนึง หรือว่าเขาจะมีให้เราสุ่มอยู่ด้านในเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อน ส่วนนิยายเรื่องนี้นะครับเป็นของสำนักFirst Page นะครับ ส่วนราคานะครับอยู่ที่ 180 บาท ก็ถือว่าไม่แรงมากสำหรับนิยาย ซึ่งถ้าบางเรื่องบางค่ายเนี่ยนะครับมัน 200 อัพเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองแกะแล้วก็ดูเนื้องานกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมไม่มีคัตเตอร์แต่ผมมีใบมีดมาแล้ว เราจะมาเฉาะมันกัน ผมจะพยายาม จะไม่กรีดลงไปแล้วกันนะ ผมไม่อยากให้มันไปโดนกระดาษ สำหรับนักสะสมแบบพวกเราแล้วเนี่ย การกรีดโดนกระดาษเป็นอะไรที่แบบ มันโดนกรีดลงไปที่กลางใจ โอเค โอเค เรามาฉีกอ่ะเชี่ยแล้ว เอ้า เวน ชิบหายแล้วครับผม ชิบหายของแท้แล้วครับ แม่งเอ้ย ขาดเลย เดี๋ยวผมต้องฉีกไปทางนี้ เชี่ยเอ้ย บาดแผลกลางหลัง อ๋อ เป็นแค่สติกเกอร์ เชี่ยกูตกใจหมด โอ้โห เนื้องาน ฟังเสียงครับ โคตรดี กระดาษก็เป็นแบบหนา ส่วนปกด้านในก็สวยงามครับ สวยงาม ปกนอกก็หนาดีนะ ทำมาดีเลยครับสำหรับ ค่ายนี้ ตัว เดี๋ยวผมลองเอาหน้าปกออก ปกมันก็จะเป็นแบบนี้ ปกนอกนะครับ อันนี้ ปกแข็งด้านนอก ก็ทำค่อนข้างที่จะดีนะ กระดาษหนาดี แล้วก็ ไม่ลื่นมือเกินไปด้วย โอเค ผมชอบ เก็บก่อน ส่วนเนื้อหา เล่มด้านในครับ ไหนอะ เฮ้ย นี่ไงโปสการ์ด ผมได้เป็นตัวนี้ ซึ่งมันเป็นตัว rare เฉยๆครับ ไม่ใช่ SR แต่ก็สวยนะ เป็นภาพเดียวกับหน้าปกเลยครับ นี่ตัวนี้ โอเค ได้รูปติดในห้องเพิ่ม1รูป ผมพูดตามตรงเลยแล้วกันว่าเนื้อหาเนี่ย คือผมเฮ้ยมันเป็นมังงะเหรอ เอ้ามังงะ เวรกรรมแล้วนึกว่านิยายอยู่ซะ เอ้า เฮ้ยทุกคนผมนึกว่านิยายเว้ยแล้วผมซื้อมา โอ้โหถ้าเป็นมังงะนี่คือแพงนะ180 บาท แต่คุณภาพด้านใน พิมพ์มาดีครับแล้วก็กระดาษเป็นกรีนรีดด้วย ซึ่ง สบายตาแล้วก็ถนอมเก็บได้นานกว่า หน้าแรกจะเป็นหน้าสี แล้วก็จะมีรายละเอียดเป็นสารบัญครับ ตอนที่1 2 3โอเค ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมจะไม่ลงไปแตะแล้วกันเพราะเรื่องนี้ผมไม่ได้เชี่ยวขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ ตามอ่านอะไรขนาดนั้นด้วยเพราะผมแค่ เคยอ่านในเว็บที่มีคนมาแปลแล้วก็เอามาลงนะครับ โอเค เห็นคุณภาพงานแล้วโอเคเลย ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยว ผมจะลองดูว่ามีเล่ม2ไหมถ้ามีก็ต้องตามเก็บกันครับ เพราะทำได้ดีครับแล้วก็เล่มหนาด้วย180 บาทก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แย่ครับเพราะการ์ตูนเดี๋ยวนี้มันก็ 70-80 อัพแล้วเนาะ ราคาแต่ละเล่มก็แพงๆทั้งนั้น แล้วก็อย่างเล่มนี้ที่ผมเพิ่งซื้อมาเหมือนกัน เป็นบูใจแอน อันนี้ ก็แรงครับราคาค่อนข้างที่จะแรงเลย เป็นตัวนี้ บูใจแอนซึ่งผมยังไม่ได้แกะอ่านเลย ซื้อมาวางจนฝุ่นเกาะแล้ว ราคามัน175ซึ่ง ค่อนข้างที่จะแรงนะสำหรับมังงะแต่ก็โอเคครับ เนื้อหากับคุณภาพด้านในมันโอเคเราก็ยอมที่จะจ่าย ส่วนเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลองไปอ่านก่อนแล้วกันแล้วค่อยมา รีวิวอันนี้ผม แค่จะมาแกะแล้วก็ให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ เชื่อแต่มันดีว่ะเขาทำดีเนี่ยค่ายเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูบ้างแล้วว่ามีเรื่องไหนอีกบ้างของค่ายนี้ที่น่าสนใจ ส่วนเรื่องนี้โซ่ผนึกใจสายใยผนึกมังกร เรื่องนี้ก็น่าจะ ตามยาวๆผมเคยอ่านอยู่ 4-5 ตอนนะซึ่งมันค่อนข้างที่จะดีแต่กว่าแม่งจะออกมาแต่ละตอนแบบอย่างนานอ่ะจนผมแบบ โอเคพักก่อนแล้วกันเนาะ ซึ่งได้ลิขสิทธิ์มาแล้วครับเราก็รอดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้วก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับผมก็ไปถอยมังงะมาแต่เป็นเรื่องเก่า เป็นเรื่องดังนะครับ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอย่างดี ซึ่งผมจะไม่สปอยแล้วกัน เดี๋ยวผมขอไป อ่านแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึงว่าความรู้สึกหลังอ่านเป็นยังไงนะครับ ส่วนเรื่องนี้เดี๋ยวก็ค่อยทำรีวิว อันนี้ผมแค่มาแกะแล้วก็ พูดถึง การแกะแล้วกันเนาะ แค่ตอนแรกนึกว่าเป็นนิยายจริงๆนะนี่ผมบื้อมากเลยผมไม่ได้อ่านรายละเอียดเลย เห็นเรื่องแล้วก็โดน การตลาดครับ โดนการตลาด อยากได้ SR ว่ะ ไม่เอาครับ เราจะไม่ซื้อเพิ่ม โอเค เราจะจบแค่เล่มเดียว แล้วก็จะไปซื้อเล่มต่อไป ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ